ไม่แน่ใจว่าตัวผมเคยบอกกับคนดูไปบ้างหรือเปล่าว่าตัวของผมนั้นเป็นหนึ่งในคนที่สนใจเรื่องลี้ลับและเรื่องสยองขวัญเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ประหลาด UFO ภูตผีปีศาจไปจนถึงคดีฆาตกรรมที่สุดแสนจะพิสดารถึงจะไม่ได้หาเรื่องราวเหล่านี้มาเสพอยู่เป็นกิจวัตรแต่ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความสนใจในด้านนี้อยู่พอสมควรโดยถ้าจะพูดถึงเรื่องลี้ลับต่างๆทั่วทุกมุมโลกแล้วเรื่องสยองขวัญและเรื่องลี้ลับที่มันยากต่อความเข้าใจของผมจริงๆนั่นก็คือเรื่องลี้ลับจากประเทศญี่ปุ่นนี่แหละครับซึ่งตัวผมเองก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นักว่าทำไมสิ่งลี้ลับของญี่ปุ่นนั้นเหมือนจะเป็นอะไรที่มันเข้าถึงและเข้าใจได้ยากสำหรับผมกันนักอาจจะเป็นเพราะด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นอย่างยิ่งรวมไปถึงมุมมองต่อสิ่งต่างๆของผู้คนในประเทศนี้นั้นแตกต่างออกไปจากชาติอื่นด้วยละมั้งทำให้ในหลายครั้งเรื่องราวของสิ่งลี้ลับและความสยองขวัญของญี่ปุ่นก็มักจะถูกเล่าออกมาในแบบที่ค่อนข้างเหนือความเข้าใจของตัวผมไปแต่แน่นอนครับเมื่อเราพยายามที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ที่ถูกถ่ายทอดออกมาให้เราได้รับชมรับฟังกันไม่ว่าจะด้วยสื่อประเภทใดก็ตามเรื่องลี้ลับและเรื่องสยองขวัญของญี่ปุ่นนั้นก็จะทำให้เราได้ค้นพบอรรถรสบางอย่างที่เรื่องสยองขวัญและเรื่องลี้ลับหลายๆพื้นที่ไม่สามารถที่จะทำแบบญี่ปุ่นได้การฟังเรื่องเหล่านี้จากประเทศญี่ปุ่นบางครั้งมันก็เหมือนกับการตีความหลักปรัชญาบางอย่างหรือไม่ก็เป็นการถอดรหัสลับที่ซับซ้อนจนทำให้หลายครั้งผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าสุดท้ายผมกำลังเสพสื่อเรื่องลี้ลับและเรื่องสยองขวัญหรือผมกำลังเล่นเกมปริศนากันแน่รวมไปถึงว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมตีความจากเรื่องเหล่านั้นมันถูกต้องหรือไม่อีกเช่นกันแต่ก็นั่นแหละครับสำหรับผมมันก็ถือได้ว่าเป็นเสน่ห์ของบรรดาเรื่องเหล่านี้ในญี่ปุ่นซึ่งแน่นอนครับเมื่อพูดถึงเรื่องสยองขวัญและเรื่องลี้ลับของญี่ปุ่นหนึ่งในปรมาจารย์สยองขวัญจากแดนอาทิตย์อุทัยแห่งนี้หลายคนก็คงจะนึกถึงอาจารย์ Junji Ito นักวาดการ์ตูนสยองขวัญระดับตำนานที่ฝากผลงานเอาไว้มากมายอย่างโทมิเอะปลามรณะก้นหอยมรณะและอื่นๆอีกมากมายซึ่งเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาทาง Netflix ก็ได้ปล่อย Anime ซีรีส์ Junji Ito Maniac Japanese Tale of Macabre ที่เป็นการหยิบเอางานต่างๆของอาจารย์จุนจิมาดัดแปลงทำเป็น Anime โดยมีความยาวทั้งหมด 12 ตอนด้วยกันในเมื่อมันทำออกมาเป็น Anime แบบนี้ผมก็เลยอยากจะลองมานั่งแกะเรื่องราวและถอดความหมายที่มันแฝงอยู่ใน Anime ซีรีส์ชุดนี้ในแต่ละตอนและแน่นอนครับตามสไตล์ของผมเนื้อหาทั้งหมดในคลิปจะเป็นการตีความจากมุมมองของผมเองเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ถือว่าเรามาแชร์ความเห็นกันนะครับ สวัสดีครับผม BebornIX คลิปนี้เราจะมานั่งแกะเรื่องของครอบครัวประหลาดฮิคิซึริ ซึ่งก่อนจะเริ่มกันนั้นผมก็ขอบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าส่วนตัวผมนั้นผมไม่เคยอ่านผลงานของอาจารย์แกในเวอร์ชันมังงะเพราะว่าลายเส้นของอาจารย์แกนั้นมันทำให้ผมค่อนข้างรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่แบบยังไงดีล่ะมันค่อนข้างจะอึดอัดแบบแปลกๆนะครับเพราะงั้นตรงนี้ผมจะมาพูดถึงเฉพาะส่วนของ Anime เรื่องนี้กันนะครับเนื้อหาในตอนนี้เป็นเรื่องราวของครอบครัวประหลาดครอบครัวหนึ่งที่ประกอบไปด้วยคาสึยะพี่ชายคนโตคินาโกะพี่สาวคนที่2จิโกโร่น้องชายคนที่3 นารุมิน้องสาวคนที่ 4 ฮิโตชิน้องชายคนสุดท้อง และมิซาโกะน้องสาวคนสุดท้อง เรื่องราวของตอนนี้เริ่มต้นที่พี่น้องฮิคิซึริกำลังออกมายื่นส่งคาซึยะพี่ชายคนโตไปทำงานพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณคาซึยะที่คอยทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูคนในบ้านแต่ทว่าที่จริงแล้วคาซึยะนั้นแค่ทำทีว่าออกไปทำงานเท่านั้นเพราะความจริงแล้วโดยมรดกที่พ่อแม่ของพี่น้องฮิคิซึริเหลือทิ้งไว้ก็สามารถทำให้พวกเขามีกินมีใช้ไปทั้งชาติแต่ด้วยความว่าตนเองนั้นเป็นพี่ใหญ่ของครอบครัวเขาจึงจำเป็นต้องวางท่าให้ดูเป็นคนที่พึ่งพาได้เพื่อไม่เสียมาดของคนเป็นพี่เท่านั้นซึ่งในระหว่างที่คาซึยะกำลังนอนเล่นอยู่บนม้านั่งในสวนสาธารณะตัวของเขาก็ได้พบเข้ากับซาจิโยะหญิงสาวที่มีความสนใจในเรื่องของวิญญาณกำลังพยายามที่จะถ่ายภาพติดของวิญญาณอยู่เมื่อคาซึยะได้พบเข้ากับซาจิโยะ พร้อมทั้งเชิญชวนและบอกว่าที่บ้านของเขานั้นบรรยากาศค่อนข้างที่จะวังเวงไม่แน่ว่าถ้าซาจิโกะไปถ่ายรูปที่นั่นอาจจะได้ภาพถ่ายวิญญาณติดมาด้วยก็เป็นได้ซาจิโกะได้ยินดังนั้นก็เกิดสนใจจึงตอบรับคำเชิญของคาซึยะเพื่อไปถ่ายรูปที่บ้านของพี่น้องฮิคิซึริเมื่อไปถึงที่บ้านตัวของซาจิโยะนั้นก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากพี่น้องฮิคิซึริโดยเฉพาะตัวของจิโกโร่ที่ดูกระตือรือร้นกับการที่ซาจิโยะมาที่บ้านเป็นพิเศษซึ่งดูจากท่าทีที่ออกนอกหน้าของจิโกโร่ขนาดนี้ก็น่าจะพอดูกันออกนั่นแหละครับว่าจิโกโร่นั้นสนใจและชอบซาจิโยะเช่นเดียวกับที่คาซึยะชอบเธอหลังจากที่ซาจิโยะกลับไปแล้วมาถึงตอนเย็นในระหว่างที่ทานอาหารมื้อค่ำกันอยู่ของบ้านฮิคิซึริอาจจะด้วยความหมั่นไส้จิโกโร่ที่แสดงออกว่าชอบซาจิโกะอย่างออกหน้าออกตาทำให้ในมื้อนั้นจิโกโร่โดนคาซึยะต่อว่าเป็นพิเศษแถมมิซาโกะน้องคนสุดท้ายก็เกิดอาการงอแงคิดถึงแม่จนต้องให้ฮิโตชิมาปลอบแต่สุดท้ายฮิโตชิก็ถูกมิซาโกะทำร้ายโดยการใช้เล็บข่วนไปที่หน้าจนทำให้มื้อเย็นที่สุดแสนจะวุ่นวายนี้ก็วุ่นวายไปยิ่งกว่าเดิม สุดท้ายคาซึยะจึงวางแผนที่จะทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณของพ่อแม่ที่เสียชีวิตให้กลับมาเจอกับมิซาโกะเพื่อปลอบใจน้องคนเล็กของพวกเขาและการจะประกอบพิธีในครั้งนี้จำเป็นต้องมีคนนอกมาคอยสังเกตการณ์ซึ่งคาซึยะก็คิดจะให้ซาจิโยะทำหน้าที่นี้ซึ่งก็นั่นแหละครับทำพิธีเรียกวิญญาณพ่อแม่มาเพื่อปลอบใจน้องเป็นข้ออ้างความจริงหมอนี่แค่อยากจะม่อซาจิโยะเท่านั้นเองตัดไปทางซาจิโยะที่นำรูปถ่ายของวันนี้ไปล้างเธอก็ได้พบอะไรบางอย่างที่น่าทึ่งภาพถ่ายบริเวณบ้านฮิคิซึรินั้นถ่ายติดวิญญาณในภาพถ่ายมามากมายอย่างไม่น่าเชื่อโดยเฉพาะกับตัวของฮิโตชิน้องชายคนเล็กของบ้านที่ดูเหมือนว่าจะมีพลังงานบางอย่างที่น่าสะพรึงคอยตามติดตัวของเขาเอาไว้อยู่และในระหว่างที่กำลังเช็คภาพถ่ายเหล่านั้นอยู่ออดที่หน้าประตูห้องพักของเธอก็ดังขึ้นซึ่งแขกที่มาเยือนเธอในครั้งนี้ก็คือคินาโกะพี่สาวคนที่สองของพี่น้องฮิคิซึริซึ่งตัวเธอนั้นมาชวนซาจิโยะให้ไปเป็นผู้สังเกตการณ์ในพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณที่คาซึยะจะจัดขึ้นในคืนนี้ซึ่งแน่นอนครับซาจิโยะที่มีความสนใจในเรื่องนี้อยู่แล้วจึงได้ตอบรับคำเชิญของบ้านฮิคิซึริ แต่ทว่าก็มีสิ่งที่ผิดแผนคาซึยะไปสักหน่อยนั่นก็คือซาจิโยะนั้นได้พาซาวาโนะแฟนหนุ่มของเธอที่มหาลัยมาสังเกตการณ์ในพิธีนี้ด้วยการดำเนินพิธีของคาซึยะนั้นเต็มไปด้วยความเคร่งขรึมและจริงจังแต่ทว่าตัวของมิซาโกะนั้นก็รู้สึกดีใจเกินเหตุเพราะกำลังจะได้เจอกับแม่ของเธอจึงกระโดดโลดเต้นและตะโกนเสียงดังพี่น้องฮิคิซึริจึงบอกให้ฮิโตชิช่วยบอกให้เธออยู่นิ่งๆแต่ก็กลายเป็นว่ามิซาโกะไม่พอใจและเข้าไปทำลายฮิโตชิอีกครั้งโดยการกัดเข้าไปที่หัวจนฮิโตชิวิ่งไปร้องไห้ที่หน้าหลุมศพของพ่อแม่ และในระหว่างที่ประกอบพิธีนั้นตัวของจิโกโร่ก็ได้เกิดปรากฏการณ์เอ็กโตพลาซึมขึ้นซึ่งไอเอ็กโตพลาซึมที่ว่านี้เผื่อใครไม่รู้จักนะครับมันคือปรากฏการณ์ที่ผู้คนที่ถูกวิญญาณสิงสู่จะสำรอกมวลสารบางอย่างออกมาจากร่างกายซึ่งปรากฏการณ์ชนิดนี้ความจริงมันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เอาไว้นั่นแหละครับแต่คำอธิบายที่ว่านี้ผมเองก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นักว่าสามารถใช้อ้างอิงกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติพวกนี้ได้ไหมนะครับ ซึ่งหลังจากที่สำรอกเอ็กโตพลาซึมออกมาแล้วแววตาของจิโกโร่ก็เปลี่ยนไปแข็งกร้าวพร้อมกับบอกว่าตัวเองคือโกโซพ่อของพี่น้องฮิคิซึริซึ่งตัวของโกโซนั้นก็ได้ถามคาซึยะว่าเขาทำหน้าที่พี่ชายได้ดีหรือไม่ซึ่งคาซึยะนั้นก็พยายามที่จะบอกพ่อของเขาว่าเขานั้นทำหน้าที่ได้ดีแบบไม่ขาดตกบกพร่องแต่ทว่าตัวของโกโซนั้นกลับเกรี้ยวกราดและด่าว่าตัวของคาซึยะนั้นหลอกลวงทำทีแทรกไปทำงานแต่วันวันหนึ่งก็เที่ยวเตะไปเรื่อยทำให้ตัวโกโซนั้นเข้าไปทำร้ายคาซึยะแล้วก็บอกต่อว่าจากนี้ไปจิโกโร่จะกลายเป็นหัวหน้าครอบครัวแทนคาซึยะได้ยินดังนั้นคาซึยะก็รู้สึกโกรธพ่อของตัวเองจึงได้วิ่งหนีออกไปจากบ้าน ส่วนทางด้านจิโกโร่ที่ได้สติขึ้นมาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นพร้อมๆกันนั้นมิซาโกะก็เข้ามาโวยวายที่ไม่ได้เจอแม่ของเธอจิโกโร่จึงปลอบเธอไปว่าเอ็กโตพลาซึมอาจจะกลายเป็นคุณแม่ในภายหลังก็เป็นได้มิซาโกะได้ยินดังนั้นก็ดีใจวิ่งเข้าไปเก็บเอ็กโตพลาซึมที่หล่นอยู่บนพื้นและวิ่งหายไปอีกด้านหนึ่งคาซึยะที่โดนโกโซต่อว่าก็รู้สึกโมโหจนนำหินไปทุ่มใส่ป้ายหลุมศพของพ่อแม่ตนเองต่อหน้าฮิโตชิ หลังจากจบพิธีซาจิโยะและซาวาโนะได้คุยกันระหว่างที่เดินทางกลับถึงเรื่องปรากฏการณ์เอ็กโตพลาซึมที่เกิดขึ้นในคืนนี้ซาวาโนะบอกกับซาจิโยะว่าเขาได้แอบเก็บตัวอย่างของเอ็กโตพลาซึมเอาไว้เพื่อที่จะนำกลับไปวิเคราะห์ที่ห้องแลบมหาลัยเพื่อที่จะศึกษาและค้นหาตัวตนที่แท้จริงของปรากฏการณ์นี้ กลับไปด้านจิโกโร่ที่ได้รับการเลือกให้เป็นหัวหน้าครอบครัวคนใหม่ก็ได้วางอำนาจกับบรรดาพี่น้องฮิคิซึริอยู่ไม่น้อยซึ่งหลังจากที่ขึ้นเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่นานมิซาโกะก็เดินมาบ่นกับจิโกโร่ว่าตัวของเอ็กโตพลาซึมที่จิโกโร่สำรอกออกมานั้นไม่ยอมกลายเป็นคุณแม่ของเธอแถมตอนนี้ตัวเอ็กโตพลาซึมก็ขึ้นราไปหมดแล้วจิโกโร่จึงบอกว่าจะทำพิธีอัญเชิญวิญญาณของพ่อแม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เอ็กโตพลาซึมกลายเป็นคุณแม่จึงบอกให้คาซึยะนั้นไปเชิญซาจิโยะมาเป็นผู้สังเกตการณ์อีกครั้งหนึ่งโดยบอกว่าครั้งนี้เขาห้ามเชิญซาวาโนะมาด้วยเพราะจิโกโร่นั้นรู้สึกขวางหูขวางตาซาวาโนะ ซึ่งจริงๆอันนี้จิโกโร่มันก็อยากจะป้อล้อตัวของซาจิโกะโดยเอาเรื่องพิธีอัญเชิญวิญญาณมาอ้างนั่นแหละครับอาปากก็เห็นลิ้นไก่ ทางด้านของพวกซาจิโยะหลังจากที่ซาวาโนะนำเอ็กโตพลาซึมไปศึกษาองค์ประกอบที่มหาลัยมาแล้วตัวของเขาก็พบว่าแท้จริงแล้วเอ็กโตพลาซึมที่เขานำมาตรวจสอบที่จริงเป็นแค่เส้นแป้งอุด้งเพียงเท่านั้นซึ่งนั่นหมายความว่าทั้งซาจิโยะและซาวาโนะถูกครอบครัวฮิคิซึริหลอกเข้าให้แล้วโดยในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นั้นคาซึยะก็ได้มากดออดที่หน้าห้องของซาจิโยะเพื่อเชิญให้เธอไปสังเกตการพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณอีกครั้งหนึ่งแต่ในคราวนี้ซาจิโยะที่รู้ความจริงจึงได้ทำการต่อว่าคาซึยะเรื่องเส้นแป้งอุด้งพร้อมกับไล่ให้คาซึยะกลับไป คาซึยะที่ได้รู้ความจริงเรื่องเอ็กซ์โตพลาซึมเป็นเรื่องที่จิโกโร่แต่งขึ้นมาก็รู้สึกโกรธและกลับไปต่อว่าพร้อมกับพยายามที่จะทุบตีจิโกโร่โดยที่ตัวจิโกโร่นั้นก็พยายามจะแสดงว่าวิญญาณของโกโซพ่อของพี่น้องฮิคิซึริมาเข้าทรงร่างของเขาอีกครั้งเพื่อเอาตัวรอดจากคาซึยะแต่คราวนี้คาซึยะไม่เชื่อเขาอีกต่อไปแล้วจิโกโร่จึงไปหลบซ่อนที่ด้านหลังของฮิโตชิโดยที่คาซึยะพยายามจะบอกให้ฮิโตชิหลบไปเพื่อที่เขาจะได้ทุบตีจิโกโร่ต่อพร้อมทั้งขู่ว่าถ้าไม่หลบฮิโตชินั้นจะโดนทำร้ายไปด้วยคนแต่ทว่าแทนที่ฮิโตชิที่เป็นคนไม่สู้คนจะหลีกทางให้กับคาซึยะกลับกลายเป็นว่าตัวของเขานั้นกลับสำลอกเอ็กโตพลาซึมที่มีใบหน้าเหมือนโกโซพ่อของพี่น้องฮิคิซึริออกมาพี่น้องฮิคิซึริที่เห็นปรากฏการณ์นี้เข้าก็ต่างพากันตกใจและพยายามที่จะวิ่งหนีออกมานอกบ้านซึ่งเอ็กโตพลาซึมของโกโซก็ตามพวกเขาออกมาข้างนอกบ้านก่อนที่จะมุดหายเข้าไปในหลุมศพของตนเองอีกครั้งหนึ่งซึ่งพอเหตุการณ์ทั้งหมดคลี่คลายฮิโตชิก็เดินออกมาจากบ้านด้วยสภาพงัวเงียและถามทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทว่าในครั้งนี้บรรดาพี่น้องทั้งหลายของเขากลับมองเขาด้วยสีหน้าที่ต่างออกไปมันเป็นสีหน้าของความหวาดกลัวซึ่งพี่น้องฮิคิซึริได้รู้สึกหวาดกลัวตัวของฮิโตชิไปแล้ว เนื้อหาในตอนนี้ที่จริงแล้วหลังจากที่ผมดูจบผมก็มีความรู้สึกว่าในตอนนี้อาจารย์จุนจิแกต้องการจะเสียดสีการเมืองและการปกครองแบบแบ่งแยกชนชั้นการโดนกดขี่ของคนชั้นล่างจากคนชั้นที่สูงกว่าเป็นลำดับไปและจำลองการปกครองเหล่านี้มาย่อให้เห็นภาพโดยง่ายโดยการนำเสนอในรูปแบบของครอบครัวของพี่น้องฮิคิซึริที่มีการแบ่งลำดับชั้นการปกครองที่ชัดเจนโดยคาซึยะพี่ชายคนโตของบ้านก็เป็นเหมือนผู้นำที่ค่อนข้างจะเผด็จการแต่ก็พยายามจะรักษาภาพลักษณ์ของผู้นำที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมแต่เนื้อแท้แล้วข้างในก็ค่อนข้างจะฟ่อนเฟะใช้อำนาจที่มีของตนเองในการกดขี่พี่น้องภายในบ้านโดยการใช้คุณธรรมเป็นข้ออ้างดังที่เราจะเห็นว่าคาซึยะนั้นรู้สึกขวางหูขวางตาจิโกโร่ที่แสดงตัวออกนอกหน้าว่าชอบซาจิโอเช่นเดียวกับตนจึงหาเรื่องต่อว่าจิโกโร่ในเรื่องมารยาทหรืออะไรก็ตามแต่จนอีกฝ่ายรู้สึกไม่ดีซึ่งถึงจะบอกว่าเป็นการดุด่าจิโกโร่เพื่อให้ปรับปรุงพฤติกรรมก็เถอะแต่มองจากดาวอังคารมันก็ดูออกแหละครับว่าคาซึยะแค่รู้สึกขวางหูขวางตาต่อตัวจิโกโร่เพียงเท่านั้นจึงหาเรื่องต่อว่าเขาส่วนถ้าจะพูดถึงลำดับชั้นการปกครองที่อยู่ชั้นล่างที่สุดแน่นอนครับสำหรับ Anime ตอนนี้ก็คือฮิโตชิเด็กชายผู้ที่ไม่เคยจะสู้คนฮิโตชิเป็นตัวแทนของชนชั้นล่างสุดของสังคมที่ถูกกดขี่ข่มเหงจากทุกลำดับชั้นและก็ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างจะเป็นที่รองรับอารมณ์ของพี่น้องภายในบ้านซะส่วนใหญ่แม้แต่มิซาโกะที่เป็นน้องสาวแท้ๆก็ยังลงมือทำร้ายตัวของฮิโตชิเมื่อเธอนั้นเกิดความไม่พอใจอีกทั้งมันยังเป็นการล้อเลียนสังคมเผด็จการที่หลายครั้งเราก็รู้ว่าตัวของผู้นำนั้นมันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดลับหลังเขาอาจจะทำเรื่องไม่ดีที่ไม่น่าดูเอาไว้อยู่มากมายแต่ทว่าด้วยความที่เป็นชนชั้นลำดับที่ต่ำกว่าทำให้พวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะพูดเรื่องไม่ดีของผู้นำเหล่านั้นออกมาได้ยกตัวอย่างเช่นตอนที่พี่น้องฮิคิซึริออกมายืนส่งคาซึยะไปทำงานพร้อมกับกล่าวขอบคุณพี่ชายที่คอยทำงานหาเลี้ยงครอบครัวทั้งที่จริงแล้วครอบครัวฮิคิซึริก็สามารถมีกินมีใช้ไปทางชาติโดยที่ไม่ต้องทำงานถามผมนะครับผมว่าพี่น้องคนอื่นๆของคาซึยะเขาก็รู้แหละครับว่าคาซึยะนั้นแซงว่าไปทำงานแต่ความจริงแล้วตัวเขานั้นแค่เอาแต่เที่ยวเตร่ไปจนตกเย็นแล้วค่อยกลับบ้านซึ่งถึงแม้ว่าจะรู้ก็ตามแต่สุดท้ายพี่น้องฮิคิซึริคนอื่นก็ไม่สามารถที่จะพูดเรื่องนี้ออกมาได้เพราะในตอนนี้คาซึยะเป็นหัวหน้าครอบครัวดูจากตอนที่จิโกโร่แซงทำเป็นว่าวิญญาณของโกโซมาเข้าสิงร่างของเขา และทำการต่อว่าคาสึยะในเรื่องที่เขาแซงทำก่อนที่จะลงมือทำร้ายคาสึยะและปลดเขาออกจากการเป็นหัวหน้าครอบครัวซึ่งตรงนี้มันก็น่าจะพอยืนยันได้เรื่องที่คาสึยะแซงทำเป็นไปทำงานนั้นพี่น้องคนอื่นก็รู้อยู่แก่ใจว่าทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องหลอกลวงซึ่งเอาจริงๆผมก็แอบสงสัยว่าตอนที่มิซาโกะหัวเราะในช่วงต้นของตอนที่ไปยืนส่งคาสึยะนั้นมิซาโกะหัวเราะเพราะอารมณ์ดีหรือว่าหัวเราะในละครปาหีของครอบครัวนี้ และวิธีการเข้าทรงวิญญาณของบ้านฮิคิซึรินั้นก็เป็นเหมือนกระบวนการทางการเมืองบางอย่างที่ใช้ในการเล่นงานผู้นำเผด็จการเพื่อโค่นผู้นำคนนั้นลงมาจากอำนาจแต่ทว่าเมื่อโค่นทรราชลงได้แล้วตัววีรบุรุษผู้โค่นล้มเผด็จการก็กลับกลายเป็นเผด็จการที่เลวร้ายกว่าเดิมซะเองแน่นอนครับคนที่ผมกำลังพูดถึงนั้นก็คือจิโกโรจริงอยู่ว่าคาสึยะนั้นใช้อำนาจบาตรใหญ่กับคนในครอบครัวเช่นเดียวกันแต่อย่างน้อยคาสึยะนั้นก็แสดงอำนาจแบบมีชั้นเชิงและรักษาภาพพจน์ในขณะที่จิโกโร่นั้นเป็นเผด็จการที่เอาแต่ใจอยากได้อะไรก็ต้องได้ใช้อำนาจที่มีกดขี่ข่มเหงพี่น้องอยู่ตลอดเวลาซึ่งพฤติกรรมแบบนี้มันก็เป็นพฤติกรรมของคนที่รู้แก่อำนาจนั่นแหละครับ ส่วนทางด้านฮิโตชิที่อ่อนแอนั้นก็เปรียบเสมือนของการลุกฮือขึ้นปฏิวัติการปกครองที่มันเน่าเหม็นโดยที่ปรากฏการณ์เอ็กซ์โทพลาซึมของฮิโตชินั้นก็อาจจะเปรียบเสมือนกระบวนการต่อต้านระบบการปกครองแบบเก่าที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมหรือครอบครัวซึ่งถ้าจะมองแบบชัดๆผมว่าการที่วิญญาณจำนวนมากมาล้อมรอบตัวของฮิโตชินั้นอาจจะเป็นการสื่อถึงการซ่องสุมกำลังที่รอวันลุกฮือขึ้นต่อต้านซึ่งถ้าจะถามว่าทำไมต้องเป็นตัวของฮิโตชิผมเองก็คิดว่าน่าจะเป็นคอนเซปต์ง่ายๆอย่างการที่ผู้ถูกกดขี่ย่อมต้องเข้าใจความรู้สึกและความทุกข์ของผู้ถูกกดขี่ดังนั้นเมื่อคนเหล่านั้นมีอำนาจขึ้นมาตัวของเขาเหล่านั้นมักเลือกที่จะเดินในเส้นทางที่ต่างออกไปเนื่องด้วยตัวของเขาเหล่านั้นเข้าใจได้ดีถึงความทุกข์จากการถูกกดขี่เหล่านั้นซึ่งแน่นอนครับในกรณีของฮิโตชินั้นแตกต่างออกไปจากกรณีของจิโกโร่จริงอยู่ว่าจิโกโร่นั้นถูกคาสึยะข่มเหงเช่นเดียวกันแต่ทว่าตัวของจิโกโร่นั้นก็ไม่ได้อยู่ในลำดับชนชั้นล่างที่สุดที่เป็นที่รองรับทุกอย่างไว้อย่างเช่นฮิโตชิเพราะงั้นในมุมมองของผมผมคิดว่าจิโกโร่นั้นก็คอยข่มเหงพี่น้องลำดับถัดไปจากตนเองอีกเช่นกันคนอื่นไม่รู้แต่ที่แน่ๆฮิโตชิโดนครับโดยเหตุนี้มันก็เลยไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่จิโกโร่ผู้เคยลิ้มรสการข่มเหงผู้อื่นจะรู้แก่อำนาจได้อย่างง่ายดายเพราะแต่เดิมตัวของเขานั้นก็ทำอยู่ก่อนแล้วดังนั้นถ้าจะสรุปเนื้อหาทั้งหมดของตอนนี้ให้แบบเข้าใจได้ก็คือคาสึยะพี่ชายคนโตนั้นแสร้งทำเป็นไปทำงานเพื่อรักษาภาพพจน์ของพี่ชายที่แสนดีเอาไว้ก็รู้ว่าที่คาสึยะทำนั้นเป็นละครปาหีแต่ก็ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้เพราะว่าคาสึยะนั้นเป็นหัวหน้าครอบครัวซึ่งลึกๆแล้วพี่น้องคนอื่นภายในบ้านก็เหมือนจะแอบไม่พอใจตัวของคาสึยะอยู่เล็กน้อยยิ่งกับตัวของจิโกโร่นั้นน่าจะมีประเด็นด้วยกันเป็นพิเศษแต่ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่าพี่น้องคนอื่นๆทำอะไรในเรื่องนี้ไม่ได้จนกระทั่งจุดแตกหักของคาสึยะและจิโกโร่ก็มาถึงซึ่งในจุดแตกหักที่ว่านี้ก็คือตัวของซาจิโยะหญิงสาววัยมหาลัยที่สนใจเรื่องราวของวิญญาณก็อย่างที่รู้กันครับคาสึยะนั้นหาเรื่องดุด่าจิโกโร่เพราะว่าตัวของจิโกโร่นั้นขัดขวางตัวเขาในการพยายามเข้าหาซาจิโกะรวมไปถึงคงรู้สึกขวางหูขวางตาจิโกโร่ที่แสดงออกหน้าออกตาว่าชอบตัวของซาจิโกะเช่นเดียวกันซึ่งการดุด่าของคาสึยะในครั้งนี้ก็จะทำให้ความไม่พอใจของจิโกโร่ปะทุขึ้นและเมื่อรู้ว่าคาสึยะต้องการจะทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณพ่อแม่เพื่อม่อสาวจิโกโร่จึงวางแผนใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้โค่นคาสึยะให้ลงจากตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวและแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นหัวหน้าครอบครัวคนใหม่ ซึ่งแผนการของจิโกโร่ก็เป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งตัวเขาเองก็อยากจะม่อสาวจนความแตกว่าแท้จริงแล้วเอ็กโตพลาซึมของจิโกโร่นั้นเป็นเรื่องแหกตาจิโกโร่นั้นก็เลยเหมือนตกลงมาจากฟ้าแถมยังถูกคาซึยะทุบตีอีกด้วยแต่ในขณะที่กำลังจะพยายามทุบตีจิโกโร่ฮิโตชิน้องชายคนเล็กของบ้านก็ได้เกิดปรากฏการณ์เอ็กโตพลาซึมขึ้นซึ่งคราวนี้มันเป็นของจริงครับทำให้พี่น้องฮิคิซึริวิ่งหนีกันจ้าละวันจนสุดท้ายหลังจากที่เหตุการณ์สงบก็เหมือนกับว่าฮิโตชิจะได้กลายเป็นหัวหน้าครอบครัวแบบงงๆพอหลังจากนี้ผมคิดว่าคงไม่มีใครกล้าหือกับฮิโตชิเท่าไหร่แล้วล่ะครับผมไม่รู้ว่าปรากฏการณ์แบบเมื่อครู่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหรือไม่แล้วก็ขอขยายในส่วนของฮิโตชิอีกนิดนึงนะครับส่วนตัวผมมองว่าฮิโตชินั้นเป็นเด็กที่มีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดดวงวิญญาณอยู่ก่อนแล้วดังจะเห็นได้จากรูปถ่ายของซาจิโกะที่ด้านหลังของฮิโตชินั้นเต็มไปด้วยมวลพลังงานอะไรบางอย่างซึ่งปรากฏการณ์เอ็กโตพลาซึมนี้ผมคิดว่าฮิโตชิน่าจะโดนวิญญาณของโกโซสิงสู่ในตอนที่เขาไปร้องไห้หน้าหลุมศพของพ่อแม่และเนื่องโดยสภาพจิตใจที่เปราะบางในตอนนั้นก็จะทำให้วิญญาณเข้าสิงสู่ตัวเขาได้ง่ายขึ้นรวมไปถึงผมคิดว่าตัววิญญาณของโกโซนั้นอาจจะรู้สึกเป็นห่วงลูกชายคนเล็กเนื่องโดยว่าตัวของฮิโตชิมักจะโดนพี่น้องรังแกอยู่เสมอจึงหาทางที่จะช่วยเหลือเขาซึ่งไอเหตุการณ์เอ็กโตพลาซึมที่ว่านี้ก็น่าจะเป็นการพยายามทำอะไรสักอย่างในเรื่องนี้ของวิญญาณของโกโซนั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเรื่องราวและการตีความในตอนครอบครัวประหลาดฮิคิซึริซึ่งก็ต้องย้ำกันอีกทีนะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการตีความตามความคิดของผมมันอาจจะผิดไปจากที่ผมคิดก็ได้หรือว่าคนดูคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูกันนะครับถือว่ามาแชร์เรื่องราวด้วยกัน